อ่ะขอ ต่อเลยนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรื่องอะไรครับนักเรียน ลองตอบหน่อย
เรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะ
ครั้งที่แล้วเรื่องอะไร ฮะ
เรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ่า
อินเทอร์เน็ต
ครั้งที่แล้วเรื่องอินเทอร์เน็ตคืออะไรใช่ไหมนักเรียน ใช่ไหมครับ อ่า ครั้งเนี้ย ครั้งเนี้ย มันก็คือ ต่อจากเดิมนะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ตทำอะไรได้บ้างนะครับ ครั้งที่แล้วเราไปดูแล้วว่าเราเรียนรู้ว่า อินเทอร์เน็ตเนี่ย มันมายังไง ประวัติมันมาเป็นยังไงนะครับ ครั้งนี้ก็ เรียนต่อจากเดิมนะครับ โดยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูขอเช็คชื่อก่อน เช็คชื่อก่อนเนาะ เช็คชื่อก่อนเอาวะ ขอเช็คชื่อ อ่า ขวัญแก้ว ขวัญแก้วน่าจะพยายามเข้าอยู่เนาะ เราก็เดี๋ยวให้เป็น หมาสายละกัน ชานนท์ไม่มา นภัส นภัสครับ
มาค่ะ
อ่า โอเค ณัฐธิดา
มาค่ะ
ทันว่าไรนี่น่าจะอยู่น้ำขิงเนาะ อ่า นพวรรณ นาราพร
มาค่ะ
อ่า พัชรา
มาค่ะ
พัชรกรนี่ไม่มา วรภาไม่มา สิริพร อ้าว ไม่อยู่ ครับ สะพล สะพลไปไปไหน ไปมายังครับ เห็นถาม อ่ะ ไปน่าจะยังไม่มา สุพรรษา
มาค่ะ
อาทิตยา
มาค่ะ
โอ้โห โอเคครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เยอะเนี่ย ไม่ ไม่มาแค่สี่คนเนาะ เซฟ อ่ะ ครับ อย่างที่ครูฝากคำถามไว้ ใช่ไหม ครูฝากคำถามไว้ ว่าอะไร ว่าอะไรครับ อินเทอร์เน็ตคืออะไร ใครตอบได้บ้างครับ ฮะ อ่ะ ยังนึกไม่ออก งั้นดูภาพนี้ ปึ๊บ อ่ะ ถ้านักเรียนเจอภาพนี้ นักเรียนพอจะนึกออกไหม
คือเครือข่ายขนาดใหญ่
อ่า
เครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ค่ะ
โอเคนะครับ แล้วภาพนี้ล่ะนะคล้ายๆกันคล้ายๆกันที่อะไร ที่สามารถ
ติดต่อสื่อสารคนอื่นได้สาร
อ่าเห็นไหมภาพเนี่ยมันมันช่วยให้เราจำได้เห็นไหมเออ จากที่เราแบบเจอคำถามแบบ ไงเจอคำถามอย่างนี้ก็บางทีอาจจะนึกไม่ออกเนาะครูก็เลยเกริ่นให้นิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเอาภาพมา ทีละภาพนะครับ โอเค นะครับ ก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ใหญ่ก็คือใหญ่มากนะครับ ใหญ่ที่ใหญ่ครอบคลุมทั่วโลกนะครับ ผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ หรือว่าส่งข้อมูลด้วยกันได้นะครับ อืม อ่ะ ทีนี้ เข้าเรื่องอ่าบทที่สองนะครับ อันนี้คือ เรื่องที่สองนะครับ อินเทอร์เน็ตทำอะไรได้บ้างนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ จะมีโทษ หรือประโยชน์นะครับ ขึ้นอยู่วัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานเอง ใช่ไหม เปิดหมายไว้เลย ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด โอ้ย เปิดพัดลม พัดลมไปไกลหน่อย พัดลมไปไกลหน่อย อ่ะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ มันมีทั้งประโยชน์และมีโทษนะครับ ขึ้นอยู่กับคนใช้ใช่ไหม อ่า ถ้า ถ้าคนใช้มีวัตถุประสงค์ที่จะ ไม่ดีเนี่ย ก็คือใช้งานในทางที่ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าคนใช้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่ดีนะครับ ก็ มีประโยชน์นะครับทำให้ ได้รับความรู้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอ รอ ขวัญแก้วแป๊บหนึ่งกำลังมาไม่เป็นไรนะครับอ่ะนะครับนักเรียนดูภาพครับภาพ เนี่ยภาพแรกก็คือภาพภาพที่มีสีนะ อ่า ถ้าเราใช้ประโยชน์จากมันเนี่ยเราสามารถทำอะไรบ้างครับ ค้นหาความ ค้นคว้าหาความรู้ใช่ไหมครับ
ใช้ความรู้
เออ ค้นคว้าหาความรู้นะครับติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้นะครับอ่าทำในสิ่งที่เราอยากรู้ได้อ่าหาความรู้ใส่ตัวนะครับ แต่ถ้าคนใช้มีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีนะครับก็จะเป็นสีดำๆนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม รู้ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
อ่าก็คือเขาเรียกว่า อ่าโจร <laughs> โจรกรรมทางด้านไฟเบอร์ก็คือแฮกเกอร์นั่นเองนักเรียน แฮกเกอร์เนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีนะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตเช่น ครับ ดักจับข้อมูลคนอื่นนะครับเคยมีมีคงมีข่าวไหม ที่แฮก Facebook กันแกล้งกันอะไรพวกนี้ครับอันนี้ไม่ดีนะครับ เป็นโทษในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า การใส่ร้ายกันใช่ไหม การอะไรกัน อะไรก็แล้วแต่ที่มีประสงค์ที่ไม่ดีต่อผู้อื่นนะครับ อันนี้คือโทษของมันนะครับ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน อ่า นะครับ อ่ะ ต่อไป อ่ะ นะครับ อินเทอร์เน็ตทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า หนึ่ง หนึ่งเลยครับ การค้นหาข้อมูล ใช่ไหม การค้นหาข้อมูลนะครับ อ่า เป็นบริการนะครับ ของ ของอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ ที่สามารถเชื่อมโยงเข้าถึงกันได้นะครับ เช่นนะครับ เราเคยใช้ไหมตัวนี้ World Wide Web นะครับ เห็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามตัวไหมครับ อ่า อันนี้คือ คือบริการของอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องของเว็บไซต์ต่างๆนะครับ จะขึ้นต้นด้วย World Wide Web นะครับ อันนี้ก็ World Wide Web Google dot co dot th นะครับ ก็คือโดยทั่วไปนะครับ เว็บไซต์อันดับหนึ่งของโลกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวค้นหานะครับ ที่หาข้อมูลได้ อ่า คนใช้ คนใช้นิยมใช้กันทั่วโลกนะครับ ก็คือยอดใช้งานเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับ Google นะครับ อ่ะ สอง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอสอบถามหน่อย อ่า อ่า ขวัญแก้วได้ยินไหมครับ ขวัญแก้ว ตอบครูหน่อยครับ พยายามนะ ครูพยายามจะให้ ให้ได้กันทุกคนเนาะ พิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์ พิมพ์ได้ มีช่องพิมพ์ พิมพ์ได้นะครับ อ่า พิมพ์ได้ ให้เบรกก่อน ให้อะไรก่อนก็พิมพ์ได้นะครับ พิมพ์มันจะมีข้อความอยู่นะครับ ข้อความในสายครับ อ่ะ นะครับ อันที่สอง เมื่อกี้อยู่ Google แล้วครับ อันที่สอง YouTube นะครับ ก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท นะครับ จุดนะครับ อ่านว่า dot นะ จุดเนี่ยนะครับ World Wide Web อ่า World Wide Web นะครับ จำไว้ ไม่ใช่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะ World Wide Web นะครับ dot youtube dot com นะครับ เนี่ย นะครับ ใครเคยใช้มั่ง YouTube นะครับ เป็นการค้นหาข้อมูลประเภทไหนครับ สามารถตอบได้ไหม
แบบ VDO แบบ VDO ค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะเป็น YouTube นะครับ ข่าวสารต่างๆนะครับ ที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็จะมาในรูปแบบของ YouTube นะครับ ลง YouTube นะครับ สอง ต่อไป กดปึ๊บ อ่า อันนี้นะครับ World Wide Web เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ ใครเคยใช้บ้าง ใครใช้อยู่ครับ ก็น่าจะเกือบทุกคนเนาะ ตอนนี้ที่อายุถึงที่สามารถสมัครได้นะครับ ก็ อ่า Facebook เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเว็บไซต์ เป็นสังคม online นะครับ สังคมก็คืออะไร สังคมก็คือการที่เรามา มีตัวตนอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ทำให้เราเข้ารู้จักเรานะครับ มี มีภาพ มีเนื้อหาต่างๆของเราที่เราเขาเรียกว่า present ตัวเองไว้บนอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า เป็นเครือข่ายสังคม online นะครับ อ่า ผู้ใช้งานก็ต้องระมัดระวังในการเสพข่าวเนาะ บางทีก็มีข่าวจริงมั่ง ข่าวปลอมมั่งนะครับ เราก็ต้องนะครับ ใช้ ใช้ความคิดของตัวเองด้วยว่าข่าวนี้มันจริงมันน่าเชื่อถือไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเจอข่าว แล้วเราปักๆใจเชื่อเลยว่าอันนี้คือข่าวจริง แล้วเราไป แชร์หรือว่าไป ไปบอกคนอื่นนะครับ มีความผิดนะครับ ว่า ในข้อหาที่แบบเรา แบบเผยแพร่ fake news หรือว่าข่าวปลอมนะครับ อืม ต้องระมัดระวัง อ่ะ ทำอะไรได้อีกนะครับ นะครับ อันนี้อยู่ในหัวข้อของการค้นหาข้อมูลนะ นะครับ ข้อหัวข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้อะไร นะครับ ดับเบิลยู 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 Lazada ครับ lazada dot co dot th ใครรู้จัก Lazada บ้างครับ
จาก
Lazada Lazada คืออะไรครับ Lazada คือทำอะไรมาได้บ้างครับ อ่า ยัง ยังไม่ถูก ส่งของยังไม่ถูก
แอปซื้อของ online
อ่า ครับ แอปซื้อของ online ก็คือเหมือนมีร้านค้าใช่ไหม ปกติเราเนี่ยต้องเดินไปร้านค้าไปตามตลาดนัดใช่ไหม ไปตามตลาดนัด ไปตามห้างอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีร้านค้า online เนี่ยให้เราใช้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้นะครับ โดยการที่เราเข้าไปที่ เว็บ อ่า lazada dot co dot th นะครับ อ่า เราก็จะมี ลา อ่า ชื่อร้านต่างๆ ประเภทร้านต่างๆครับ ก็จะมีอยู่ให้เราเลือกนะครับ ให้เลือกในการช้อปปิ้งนะครับ ซื้อ online นะครับ อ่า ในนี้ก็จะมีค่าส่งค่าส่งด้วยนะครับ อ่ะ มีอะไรอีก อันนี้ครับ ค้นหา เว็บ สนุก dot com นะครับ สนุก dot com นี่คือเว็บนะครับ เว็บของ อ่า คนไทยเรานี่แหละนะครับ เว็บที่ นำเสนอเนื้อ เนื้อหาในเรื่องของ ข่าวกีฬา ข่าวบันเทิง บันเทิงก็คือเกี่ยวกับ อ่า อะไรครับ ละครทีวี พวกดาราอะไรพวกนี้ครับ คือข่าวบันเทิงนะครับ อ่า ก็ประมาณนั้น ข่าวรายวันอะไรเงี้ยครับ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม นะครับ อ่า อ่า ก็นอกจากนี้นะครับ ครูแค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆครับ มันมีอีกมากมาย ไม่รู้เป็นแสนเป็นล้านเว็บไซต์นะครับ บนโลกอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกใช้งานนะครับ อ่า เราก็ต้อง เลือกใช้งานให้ถูกต้องนะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง นะครับ เมื่อกี้ไว้เพื่อค้นหาข้อมูลนะครับ ข้อที่สองเพื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อการศึกษานะครับ นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษาเนี่ย มีปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีเว็บไซต์ online มากมายนะครับ ในการ ทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อให้เด็กเราเนี่ยนะครับ ศึกษาด้วยตนเองนะครับ ในกรณีที่เป็นคล้ายๆกับโควิดเนี่ยครับ อย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยใครไม่รู้จะทำอะไรก็บางคนเขา อ่าเด็กในเมืองเนาะ เขา ว่างๆไม่ทำอะไรไม่ได้ไปเที่ยวเล่นอย่างพวกเราเนี่ย เขาก็จะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ในการ ค้นหาข้อมูลนะครับ เรื่องที่เรายังไม่เข้าใจนะครับ อ่า เราดูเว็บอะไรมั่งเรามาดูกันครับ อ่า อันดับแรก ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ อันนี้ ดี แอล ที วี นะครับ จำได้ไหมว่าปีที่แล้วนะครับโควิดมาเข้ามาเนี่ย ใครที่เรียน ดี แอล ที วี บ้างครับ
หนูค่ะ
อ่า ครับ ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วิชาทุกวิชานะครับ มันจะมีบอกอยู่เห็นไหมนักเรียนป หนึ่ง ถึง ถึงอะไรครับ ถึงมสามเลยนะครับ ถึงมสามเลย เออ อนุบาล ถึงมสามเลยนะครับ มันจะมีวิชาต่างๆ ให้เราเลือกเข้าไปเรียนได้ฟรีนะครับ เรียนมีวิดีโอด้วย มีแบบฝึกหัด ลองฝึกทำได้นะครับ ในกรณีที่ เป็นแบบนี้เนาะ ในกรณีที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอน แบบในห้องเรียนได้ ใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปครับ ต่อไป เกี่ยวกับการศึกษาเนาะ ต่อไป ปึ๊บ อ่า อันนี้ ดับเบิลยู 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 ทู ปลูกปัญญา ปลูกปัญญานะครับ ก็คือตามชื่อเว็บเลย ปลูกปัญญาก็คือทำให้ปัญญาเราทำไมงอกเงยขึ้นนะครับ ทำให้ความ ความรู้เรามากขึ้นนะครับ อันนี้คือ ทู ปลูกปัญญา นะครับ อ่า ก็จะมีเหมือนกับเมื่อกี้เลย จะมีวิชาต่างๆนะครับ อ่า อย่างนี้ครู อ่า ก๊อปภาพมาให้นะครับ เช่น อ่า วิทยาศาสตร์ ป หก อย่างเงี้ยนะครับ เรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอาหารและสารอาหารเกลือแร่นะครับ ครับ ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วยังเข้าไปมีวิดีโอมีใบงานให้ลองทำ ให้ฝึกคิด ฝึกเขียนบนสมงสมุดอย่างเงี้ยครับ อ่า ต่อไป ต่อไปอ่าเมื่อกี้อ่าข้อที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งนี่การการอะไรครับการค้นหาข้อมูลนะครับอันที่สองคือ คืออะไรครับ การศึกษา อ่าอันที่สามคืออะไรครับ เพื่อความบันเทิงและข่าวสาร นะครับข่าวสารนะครับ ก็จะมีนะครับความบันเทิงก็เกี่ยวกับการดูหนังฟังเพลงนะครับข่าวสารก็ เช่นการอ่านหนังสือพิมพ์นิตยสารนะครับ อ่าแต่เมื่อก่อนเนี่ยหนังสือพิมพ์อ่ะเป็นหนังสือที่หนังสือพิมพ์ที่ เขาเรียกว่าหนังสือพิมพ์ที่ส่งตามร้านขายของใช่ไหม ใช่ไหมครับ ตามโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเวลาให้คนไข้นั่งรอคิวอย่างเงี้ยจะมีพวก อ่าร้านตัดผมอะไรเงี้ยจะมีพวกหนังสือพิมพ์หนังสือเพลงหนังสือหนังหรือว่านิตยสารที่มีเกี่ยวกับ อะไรต่างๆเนี่ยมาให้อ่านฆ่าเวลาไปนะครับ อ่าแต่สมัยนี้นะครับสมัยนี้นะครับ ก็จะมีพวกหนังสือพิมพ์ online นะครับโดยการเนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็เป็นหนังสือพิมพ์ online นะครับก็มี ครับเดี๋ยวนี้ข่าวสาร online เยอะแยะนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหนังสือพิมพ์อย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube อะไรต่างๆนะครับ อ่าแม้กระทั่งนะครับคนที่ อ่า เล่นเกมนะครับข่าวสารเนี่ยสังคมของ โลกของอ่าเกมเนี่ยนะครับมันก็จะมี บอร์ดบอร์ด นำเสนอข่าวสารเยอะแยะมากมายนะครับ อืม อ่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่เว็บนะครับไทยรัฐนะครับก็คือ มาให้มีเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น Daily News เคยได้ยินไหม Daily News มติชนอะไรอย่างเงี้ยครับเออ เยอะแยะเลย อ่ะข้อที่สี่ เพื่อการสนทนาและหรือหรือ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์อ่า จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออีเมลนั่นเองนะครับ เมลก็คือจดหมาย E ย่อมาจากอิเล็กทรอนิกส์ครับก็คือจดหมายที่ส่งผ่าน เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่าดูภาพดูภาพประกอบนะจะได้เข้าใจ อ่า ยังไง ปึ๊บ อ่า เนี่ยจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกเมลนะครับก็จะมีผู้ให้บริการนะครับเช่น ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม นะครับ ทุกอ่าตอนนี้พวกเราใช้น่าใช้ Gmail เนาะในการ ในการ ล็อกอิน เข้าสู่ โทรศัพท์ของตัวเราของเราเองเนี่ยนะครับ จะต้องมี Gmail นะครับไม่งั้นโหลดแอปไม่ได้ครับโหลดแอป ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ Hotmail Hotmail ก็คือการให้บริการ ของ Hotmail เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็น Thai Mail มีเยอะแยะเลยอันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่สองอย่างนะครับ Thai Mail Hotmail Gmail อ่า เยอะแยะนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า เมื่อกี้นะครับ เป็นอีเมลนะครับ อีเมลในการส่ง ส่งอะไรครับ จดหมายออนไลน์ใช่ไหม อันนี้ก็มี เดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกนี้ครับ แอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมา ติดตั้งในนะครับ ในโทรศัพท์เรานะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ใช่ไหม ไลน์ เราแค่เป็นเพื่อนกันแล้วส่ง ส่งข้อความเข้าหากันได้แล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นข้อความตัวอักษรนะครับ อ่า รูปภาพ วิดีโอ ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นไฟล์ ไฟล์อื่นอื่นอีกนะครับ เช่นไฟล์ PowerPoint Word Excel อะไรเงี้ย บางทีมันแนบไฟล์เข้าไปได้นะครับ อ่า ไลน์ นะครับ อันนี้ Instagram เปล่า อ่า Instagram แล้วก็อะไรครับ Messenger อ่า Messenger อันนี้ อ่า ครับ อันที่ห้า อันที่ห้าครับ เพื่องานธุรกิจนะครับ งานธุรกิจออนไลน์นะครับ เช่นอะไรครับ ซื้อขาย ซื้อขายนะครับ สินค้าออนไลน์นะครับ อ่า ทำงานเกี่ยวกับการเงิน เช่นการโอนเงินนะครับ ระหว่างธนาคารเนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมาเกี่ยวข้องนะครับ การโอนเงินในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปมือถือที่โอนเงินผ่านมือถือได้เลย เติมเกมใช่ไหม เติมเกมอะไรพวกนี้นะครับ เติมเงินโทรศัพท์ที่จากแอปโทรศัพท์อย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเราเรียนเรียนของครูตาเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีใบงานนะ ที่ครูเมื่อให้ทำในหน้าตึกเขียวนั้นน่ะนะครับ ที่ใส่ชื่อแล้วก็พิมพ์ใบงานออนไลน์นะครับ เคยทำใช่เปล่า อ่า ใบงานออนไลน์นะครับ เดี๋ยวครูจะส่งไปในลิงก์นี้เนาะนะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาด้วยนะครับ ครับ อ่า พอจะเข้าใจไหมครับ ที่ครูอธิบายไปวันนี้นะครับ อ่า เข้าใจ อ้าว ครูขอถามหน่อยว่า
เข้าใจค่ะ
อ่า ที่ครูประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย มีกี่ข้อทั้งหมดอ่ะ หนึ่งเนี่ย การค้นหา ค้นหาข้อมูล สอง สอง การอะไร การอะไร
ศึกษา
อ่า การศึกษา สาม บัน ความบันเทิงนะครับ สี่ สี่นี่อะไรครับ การอะไรครับ การสื่อสาร
การสนทนา
สนทนาเออ ห้า อันสุดท้ายเลย ห้า เมื่อกี้เนี่ย งานอะไรครับ
ธุรกิจ
อ่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมีใบงานให้ทำเนาะ ก็ครับ ก็วันนี้ก็ขอปิดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs>